เนื่องจากล้างบ้าน เพราะว่ามันเหยียบแล้วแย่แล้วก็ปั่น ผ้าของแมว เพราะว่า แมวโง่เนี่ยแหละ <laughs> แมวไม่โง่แต่ว่า ต้องการที่จะประหยัดน้ำ <laughs> ไม่ใช่ต้องการที่จะ ฟุ่มเฟือย ก็ใช่ไง แล้วทำไมเดอะมอลล์ถึงใช้ได้อ่ะ ห้างสรรพสินค้า ทำไมถึงใช้น้ำฟุ่มเฟือยอ่ะ ฮะ ไอ้พวกมันใช้ได้อ่ะ แล้วก็ต้องมีปัญญาใช้ได้ <laughs> เออจริง อย่าไปยอมพวกมัน <laughs> ทาอะไรก่อนเดียว น่าจะต้องมี Dark Spot หน่อย Dark Spot Dark Spot หน่อยเฮ้ยพอดีว่าเราจะไปปิกนิกกันที่ ไม่ได้หรอกไปทำบุญกันนี่แหละที่ ไหนเลยวะ <laughs> ไม่ ปราจีนบุรี <laughs> ทำบุญตักบาตรเทโว เนี่ยแหละ ดูดียังวะ ดูดีแล้วละ อ๋อ แต่งตัวซะ <laughs> แต่งตัวซะรวยเลย <laughs> อ่ะ แล้วพ่อแม่เขามีอันจะกิน ก็แต่งตัวรวยได้หรอมั้ง <laughs> เออ ว่าแม่ไม่มีตังค์อ่ะ โอ้ย พ่อแม่มีตังค์ก็ต้องทำงาน เก็บตังค์อีกกู แต่จะทำยังไงกับงานของฉันดีนะทีเนี้ย <laughs> ก็เอ็กซ์ นั่นคือผ้าที่แม่ ไอแบบที่มันแถมมันจะเป็นนาโนเทคโนโลยีแบบว่า หอมเข้าไปในใยผ้า มันจะแบบหอม แล้วก็บอกว่าเป็นเทคโนโลยีเดียวที่ ให้ความนุ่มถึง5 เท่าในผ้า แล้วมันหอมนะ นุ่ม